หางานเฮียเป็นไงสนามที่แล้วแจมๆเลยเออเออเออใช้ได้ออกตัวยี่สิบมาจบที่สิบโอ้ท่านตาเห็นผมบอกแล้วยังไงรอบนี้ยังไงดีเอาอีกเลยผมไม่เห็นเฮียคอตกเลย qualify อ่ะมันแชมป์เจ็ดสมัยไม่ได้มาคอตกอย่างนี้ไม่ได้นะรอบนี้สิบแปดไปหนึ่งเฮียสิบแปดไปหนึ่งเลยแบบจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวหัวตารางแม่งก็ชนกันเองอ่ะพอชนกันปุ๊บเนี่ยบุญทำงานแล้วเฮียก็อ่าปาฏิหาริย์เออ ห้าพันได้ไหม เฮ้ยเฮียมันต้องหนึ่งหมื่นแล้วล่ะมันหนักอยู่นะ มั่นใจ เฮ้ยระดับไหนแล้วเนี่ยเฮียผมมันเอ้ยตัวตึงเออ พร้อมเพย์เบอร์เดิม ถูก เจอกันเฮีย มึงโกงกูรอบที่แล้วอ่ะเฮ้ยมึงใจเย็นดิรอบที่แล้วไหนบอกว่าได้ที่หนึ่งอ่ะแล้วแล้วสนามที่ที่แข่งเนี่ยเป็นไงก็ที่ผลเป็นไงพูดมา เงียบ ว่าที่หนึ่งไงแล้วเป็นไงอ่ะตอนเนี้ยยิ้มแหม ชนะยิ้มก็ต้องรอหน่อยไงผลบุญมันก็ ค่อยๆมาก็ลงไปค่อยๆมา disqualify มันก็เออมันผิดพลาดกันได้บุญมันยังส่งไม่ถึงรีบเกินไงก็ต้องมีเว้นกันบ้างเออแล้ววันนี้เอาไงเอาเปล่า แล้วมึงว่าไงอ่ะ สองหมื่นอยู่แบบชัวร์ๆเลยอ่ะสองหมื่นจริงใช่เหรอวะเอาอยู่จริงเนี่ยเฮียแม็กไม่ลงใช่ไหมนอริสก็ไม่ลงเออเฮียแม็กนี่ตามมีตามเกิดนะนะที่มึงเห็นนี่ตามมีตามเกิดนะไม่ได้มาล็อกดวงล็อกดวงกันดวงอะไรเลยจริง เอานะสรุป กันดวงพร้อมเพย์เบอร์เดิม เนาะกูลงสามหมื่นมันต้องแบบนี้เชื่อแล้วดิใช่ไหมก็บอกแล้วว่า หนึ่งพัน มันไม่พอเนี่ยสามหมื่นเนี่ยอยู่แน่นๆกันดวงแบบเอาอยู่เลยเนียนๆเลยจริงกูโอนเลยเนี่ยรุ่นใหญ่ต้องแบบนี้ดูไว้ว่าที่แชมป์โลกเขาต้องอย่างนี้เออคิดเยอะเออต้องอย่างนี้วะเคลียร์แป๊บเดียวเดี๋ยวโอนยายน้อยแป๊บเดียวเข้าวัดแป๊บเดียว ยังไง เฮียเอาด้วยเปล่ามึงได้มาเท่าไหร่หกหมื่นแน่นๆโอนมาให้กูทั้งหมดเลยอะไรอ่ะ มึงจะโอนหรือไม่โอน ก็ไม่รู้นะอยู่ในห้องกูแล้วอ่ะ อุ้ยหนักเหมือนกันนะอันเนี้ย ฟาดทีนี่ หลับยังไงก็แล้วแต่มึงก็ตัดสินใจเอาคำตอบอยู่ที่มึงแล้วตอนเนี้ยยังไงดี โอน แค่นั้นแหละจบ ไอ้